วิธีสร้างผิวเรียบเนียน ลบริ้วรอย ยกกระชับใบหน้าให้ดูอ่อนเยาว์ภายใน 20 วัน สำหรับการนวดหน้านั้น นอกจากการใช้มือนวดแล้ว คุณสามารถหาอุปกรณ์ง่ายๆที่คุณมีในบ้าน เช่นช้อนในการนวด การนวดหน้าด้วยช้อนเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น ช้อนจะช่วยขจัดอาการบวมบนใบหน้า ลบริ้วรอยได้อย่างรวดเร็ว มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากทาครีมที่คุณมีหรือน้ำมันสำหรับการนวดหน้าก่อน เตรียมช้อน2คันพร้อมกับน้ำอุ่น1แก้วและน้ำเย็น1แก้ว ท่าที่1 ใช้ช้อนอุ่นและใช้บริเวณหลังช้อน นวดบริเวณต้นคอลงมา10ครั้ง ท่านี้จะช่วยให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองทำงานได้ดีขึ้น เอียงคอให้ตึง ใช้ช้อนนวดขึ้นหลายๆครั้งบริเวณลำคอ และนวดลงด้านข้างลำคอ ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ท่าที่2 ใช้ช้อนอุ่น นวดวนๆบริเวณระหว่างคิ้ว ช่วยลบริ้วรอยระหว่างคิ้ว และขยับนวดให้ทั่วบริเวณหน้าผาก เพื่อลบริ้วรอยบริเวณหน้าผาก ท่าที่3 ใช้ช้อนอุ่น นวดบริเวณคิ้ว นวดบริเวณหางตาลากออกด้านข้าง เพื่อช่วยยกกระชับเปลือกตา สำหรับคนที่มีตีนกา ให้จับคิ้วยกขึ้นและนวดบริเวณหางตาออกด้านข้าง ท่านี้จะช่วยลบริ้วรอยตีนกา ใช้ช้อนนวดจากหัวตา ลากมาที่หางตา และไล่ลงลำคอ ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ท่าที่ 4 สำหรับดวงตาเพื่อลดอาการบวม ใช้ช้อนจุ่มน้ำเย็นกดเบาๆบริเวณใต้ตาล่างก่อน เสร็จแล้วใช้ช้อนจุ่มน้ำอุ่น นวดจากกลางใบหน้าลากออกด้านข้าง แล้วลูบลงลำคอ ท่าที่ 5 เม้มปาก ใช้ช้อนอุ่น นวดวนๆบริเวณขอบริมฝีปาก ช่วยลบริ้วรอยบริเวณรอบปาก ขจัดไขมันรอบปากให้ปากได้รูปชัดเจนขึ้น ท่าที่ 6 ใช้ปลายลิ้นแตะไปที่หน้าฟันบน เพื่อให้ได้เส้นกรามที่ชัดเจนขึ้น และใช้ช้อนอุ่น ดันจากขากรรไกรล่างขึ้นไปตามกล้ามเนื้อเคี้ยว 5 ครั้ง ใช้ช้อนดันจากปลายคางไปตามขากรรไกรล่าง 5 ครั้ง ใช้ช้อนดันใต้คางไปที่กราม 5 ครั้ง เสร็จแล้วลูบลงลำคอ เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำวันละ1ครั้งนะคะ ควรนวดติดต่อกัน 20 วัน และลองเช็คผลค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ